ขาดความอบอุ่นขาดความมั่นใจ เป็นคนขี้ขลาดขี้กลัว คนที่ขี้ขลาดขี้กลัวเลขสี่เนี่ยต้องไปอเมซอนต้องเข้าป่าเข้าป่าเนี่ยภูเขาควายหรือว่าอะไรประมาณนี้นะทำไมถึงเนี่ยคนเนี่ยคือว่ายิ่งกลัวอะไรก็ต้องอะไรนะ ต้องไปชนอันนั้นไปเผชิญอันนั้นให้หายความกลัว อาตมาเองเนี่ยอาตมามีเลขสี่อาตมาเพิ่งหายกลัวจากอันเนี้ยอะไรนะออกจากป่าอเมซอนเมื่อก่อนเนี่ย ความมืดก็กลัวอยู่ในป่าก็กลัวอะไรกลัวอาตมาไปไหนอาตมาสมัยที่อาตมาเดินออกเดินสายออกสอนเนี่ยอาตมาไม่ไปคนเดียวนะทำไมไม่ไปคนเดียวอาตมาต้องมีอย่างน้อยสามคนสี่คนเมื่อก่อนปีแรกยี่สิบปีแล้วไปไหนต้องเนี่ยลุงลุงนำเนี่ย นั่งรถไฟนั่งเครื่องบินไปพี่สาวเพื่อนพี่สาวอะไรเนี่ยไปเป็นทีมไปอันนี้ เลย อ่านะ อ่าก็เลขสี่เนี่ยคือว่า ขี้ขลาดขี้กลัวอาตมากลัวตั้งแต่เด็กเพราะอาตมาเนี่ยออกจากบ้านอายุสิบสามความรักความอบอุ่นจากพ่อแม่ไม่มีแล้วพี่น้องก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเข้ามาอยู่วัดก็เป็นความอบอุ่นทางวัดก็ขาดความอบอุ่นเป็นไหมใครที่มีเลขสี่เนี่ยเป็นคนขาดความอบอุ่นขาดความรักขาดอะไรโอ้โห ดึงขึ้นหน่อยอันนี้มันอยากให้สอบ มันจะตีให้แตก ช่วยหน่อย คนละแบบลมมันมาแล้วนี่โอ้มาแล้วเทวดามาแล้วแผ่เมตตามาแล้วฝนจะมาหรือว่าใครจะมาดึงดึงขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกระเบื้องมันมาแตกไปแล้ว อ่ะ อ่ะต่อไปถึงไหนละเลขสี่ขาดความอบอุ่นขาดความมั่นใจขี้ขลาดขี้กลัวมันจะลงมาที่เลขสี่หมด ไม่กล้าทำโน่นทำนี่กลัวตลอดอาตมาก็ไม่มีความกลัวเพราะว่าไปอยู่ไต้หวันกลัวอะไรกลัวไมโครโฟนเนี่ยเวลาวันมาฆบูชาวิสาขบูชาที่วัดอาตมาเมื่อก่อนเขาจะให้เณรเนี่ยมาเวียนเทียนคุยธรรมะกันอาตมาจับไมค์ปั๊บก็กลัวแล้วโอ้โหกลัวมากแต่ตอนนี้จับไมค์ไม่ปล่อยเลยมืออาตมาเริ่มเมื่อยแล้วปวดแล้ว ก็เหมือนกันเนี่ยกลัวอะไร ต่อไปเลขสี่ระยะที่สอง ไม่ขี้ขลาดขี้กลัวขาดความมั่นใจขาดความอบอุ่นขาดอะไรใช่ไหมระยะที่สองเนี่ยเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง ภาษาจีนว่าเจียวท่าสือตี้เอาจริงเอาจังนี่เป็นไงเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยก็ว่ากัดไม่ปล่อยเป็น จะเอาออกก็ได้แค่นั้นมันประโยชน์รำคาญใช่ใช่ใช่รำคาญก็มัดมันก็ได้ ว่าลมมันแรง เลยเทวดามาช่วยเลยนะมามาช่วยเรียนเรียนโอ้มันเนี่ยมันร้อนก็เป่าลมให้ออก นะ
เทวดามาเรียนด้วยแล้ว
เลขสี่ อะไรนะเป็นคนจริงจังนะคนจริงจังกัดไม่ปล่อยอาตมาก็เหมือนกันเป็นคนที่ อะไรนะ ในห้องตอนเป็นเณรก็ดีตอนเป็นเด็กเรียนหนังสือป หกอาตมาในห้องเนี่ยอาตมาจะหัวทึบกว่าคนอื่นไปตรวจเณรก็หัวทึบกว่าคนอื่นรู้สึกว่าตัวเองโง่ตลอดไปเรียนสอบพระธรรมปีก็นั่นน่ะประมาณสี่สามปีนั่นกว่าจะได้เขาสอบปีเดียวก็ผ่านโอ้แต่อาตมาเป็นคนที่ ความพยายามสูงเลขสี่นี่เหมือนกับว่าอะไรนะอิทธิบาทสี่พวกนี้มันจะคล้ายๆว่ามีความพยายามพุ่งมุ่งนะแบบว่าไม่สำเร็จไม่เลิกไม่ไม่ไม่อะไรนะ ไม่ถึงเป้าหมายไม่ล้มละลายไม่อันนี้ ไม่ยอมถอยเลขสี่จะมีแบบว่าความพยายามความว่า step by step ความขยันความอดทนสูง ใครที่มีเลขสี่จะมีความพยายามสูงคือว่าจริงๆจังๆอ่ะขยับขึ้นมาระยะที่สามเลขสี่ หลังจากเป็นคนที่ขาดความอดทนขาดเป็นคนจริงจังเอาจริงเอาจังถึงระยะสี่เป็นคนรับผิดชอบเป็นคนรับผิดชอบอาตมานี่ความรับผิดชอบนี่ไม่มี ตอนหลังเนี่ยอาจารย์มอบมูลนิธิมาให้อาตมาก็ต้องแบกละรับผิดชอบละตอนนี้มาสร้างตำหนักเนี่ยอาตมาก็ต้องมาแบกละรับผิดชอบละนะคือว่าเลขสี่เนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบนะว่าต้องสร้างโน่นสร้างนี่ต้องทำโน่นทำนี่โอ้โห ต้องต้องรับผิดชอบอ่ะนะก็ต้องมีความแล้วก็ว่า ความรับผิดชอบตอนนี้อาตมามีความรับผิดชอบอะไรหนึ่งรับผิดชอบมูลนิธิพุทธเกษตรแล้วก็โรงเรียนพุทธเกษตรที่ต้องอุปถัมภ์ที่ดูแลอาตมาไม่ได้เลี้ยงแค่พวกเราแค่เก้าคนสิบคนนะอาตมาเลี้ยงนั่นน่ะเก้าสิบคนอยู่ที่ อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่แม่ฮ่องสอนแล้วเนี่ยมีส่งเรียนโอ้โหลมมาแรงเลยแต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ไม่ไม่ตกครับเราก็ โอ้ย เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ไอ้สองคนนี้ ดันกันทำไม เดี๋ยวเราล็อกตรงนั้นน่ะจะจะตก ตกตกของร่องล็อกตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตอนนี้ถ้ามัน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 ปลิวเนี่ยมันไม่ปลิวแล้วนะมันจะข้ามหัวอาตมาไปแล้ว เพราะเราเตรียมล็อกเลย นั่นน่ะนั่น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  โอ้โห อะไร มาทุกวันเหมือนกัน อะไรนะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว อ่าถึงไหนแล้วเดี๋ยวอ่ารับผิดชอบอ่าเป็นความมีความรับผิดชอบหน้าที่อ่าอ่าอะไรนะอ่า ขาดความมั่นใจจริงจังมีความรับผิดชอบสูงอ่าอ่าเหมือนกันแล้วก็ขุนที่ขุนยวนนะโรงเรียนพิเศษตอนนี้ดูแลเด็กเด็กอะไรเด็กอ่าที่ตั้งแต่ลูกไม่ใช่อะไรตมาตมาก็ไม่นี้นะพอดีเด็กพุทธเศษจบไปแล้วมีสปอนเซอร์ทางสิงคโปร์บอกว่าอาจารย์เนี่ยอยากจะส่งเด็กเนี่ยส่งต้องส่งให้ถึงปริญญาตรีเนี่ยยังไงใครสนใจบ้างโอ้มีเด็กยกมืออาตมาก็เลยต้องมารับผิดชอบดูแลค่าอาหารการกินดูอะไรอะไรก็รับรับรับเป็นเจ้าภาพจากที่ไหนนะ จัดการจากเนี่ยคุณแอนดี้เนี่ยเป็นเจ้าภาพอาตมาก็มาดูแลส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนค่าใช้จ่ายค่าหอค่าอะไรให้เด็กตอนนี้อยู่เมื่อก่อนส่งสี่คนสุดท้ายคนคนมีคนหนึ่งก็ เขาว่าอะไรนะ คนหนึ่งก็ เรียนไม่จบไป ให้พ่อแม่ส่งเรียนต่อแล้วก็ปล่อยไปอันนี้ส่งเรียนสามคนที่จริงมีหลายโรงเรียนนะที่จะมาบางทีเลขสี่เนี่ยอีกอันหนึ่งนะบอกตรงๆว่าไม่มีเรื่องอะไรชอบหาเหาใส่หัว ชอบเป็นผู้เสือกเสือกโน่นเสือกนี่จะมาดูแลโรงเรียนจะมาคนเดียวไม่พอโอ้เห็นมูลนิธิบ้านคุณน้ำก็สงสารก็ไปช่วยบางทีถ้าไปเชียงรายจะมาก็จะไปมูลนิธิบ้านคุณน้ำบางทีแม่แจ่มบ้างบางทีดอยไตแรงบ้างฝั่งพม่าบ้างเนี่ยไปถึงไอโดเขาก็เห็นมันมันมันเป็นชีวิตที่ว่ามันต้องเป็นผู้ช่วยคนอื่นนะเป็นผู้เนี่ยเหมือนกันไป อยู่อยู่ดีๆโรงเรียนอะไรนะรัฐบาลไม่ใช่โรงเรียนนะประสาทวันนั้นไปไปเลี้ยงคนที่เป็นประสาทประสาทไปช่วยไปเลี้ยงข้าวโอ้โหไปร้องพงร้องเพลงอะไรให้เขาเขามีความสุขมากแล้วก็เออมีความสุขเลขสี่เนี่ยมันมีความสุขว่าที่ได้ไปช่วยคนไปมีคนแล้วก็มีมีงานมีการอะไรเยอะมีหน้าที่อะไรเหมือนกับ เรามองนี่นะโอเคระยะที่สี่ เลขสี่แล้วที่สี่นี่คือว่าจากที่ว่า ขาดความมั่นใจจะสร้างพื้นที่จริงจังแล้วก็รับผิดชอบเสร็จแล้วก็ออกกไน เลขสี่เนี่ยระยะแรกเนี่ยถ้าเราหาเงินหาทองเนี่ยต้องหาด้วยอะไรนะ หาด้วยอะไรนะหยาดเหงื่อแรงกายต้องใช้งานแบบใช้แรงแบบที่เราเห็นนะคนงานมาทำสร้างกว่าจะได้เงินนะวันละห้าร้อยค่าจ้างค่าอะไรโอ้โหต้องทำงานเนี่ยทั้งวันเลยตั้งแต่แต่ ฝนตกแดดออกเหงื่อใครเหงื่อเหงื่อไหลใครย้อย อะไรนะถึงจะได้เงินเลขสี่ถ้าระยะแรกนี่คือว่าหาเงินอาตมาก็มันกลัวอาตมาจะมายืนอยู่ตอนนี้นะโอ้โหเมื่อก่อน ปีสองพันจนถึงสองพันหกเนี่ยที่ยังไม่ได้เรียนรหัสชีวิตตอนนั้น ไปกับอาจารย์อาจารย์มีคอร์สตรงไหนอาตมาก็แบกเตียงแบกอะไรเป็นมีทีมไปช่วยนวดช่วยอะไรโอ้นวดตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงคืนนะแปดสิบคนนะ ไอ้ผู้ช่วยขายก็ขายอาตมาก็จับจับโอ้เอวอาตมาก็เดี้ยงไปหมดเลยเพราะว่ากว่าจะได้เงินเนี่ยเสื้อเพื่ออะไรนะอะไรนะชื้นไปหมดเลยเหมือนกับเนี่ยคุณคมไปออกหน่วยที่อะไรนะที่งานกระทงกฐินนะโอ้โหดูแลพระดูแลเจ้าเสื้อเปียกไปหมดเลย
สองวัน สองทุ่ม
นี่แหละอาตมาก็ว่าเนี่ยเลขสี่เนี่ย
ตั้งแต่เช้าถึงสองทุ่ม
กว่าจะได้เงินนะกว่าจะได้มีชื่อเสียงเนี่ยเราต้องเหงื่อออกเหงื่อแล้วก็ทำไมเราต้องมาลำบาก
สองวันเยอะ ไม่มีโอกาสให้เลยเสือ
ตอนหลังนี่ก็เลยว่าโอ้มันเราต้องมาสร้างเลยนะสร้างทีม เลขสี่เนี่ยต้องมาออกกันต้องมีทีมแล้วต้องมีอะไรนะ ต้องมีอะไรนะต้องมีที่เป็นของตัวเรา เห็นไหมพอมีที่เป็นของตัวเราจะมาสร้างละเมื่อก่อนจะมาสร้างยังไม่มั่นคงชั่วคราวไอ้ชั่วคราวเนี่ยต้องขอบคุณมันใช้มาสอนลูกศิษย์เป็นพันคนนะ จบไปนะที่จบไปก็พันคนนะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์สอนนักเรียนไปอาตมาว่าน่าจะมากกว่าพันคนเมื่อก่อนเนี่ยเราดูว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยเกือบเจ็ดแปดสิบเจ็ดแปดสิบไม่ใช่รุ่นน้อยๆนะ มากสุดก็มาร้อยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบที่พักเนี่ยหลังสีแดงเนี่ยนอนกันเต็มเลยแล้วกลางตรงกลางเต็นท์กลางกลางเต็นท์อีกมาเรียนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้เก็บสตังค์คนใหม่ๆเยอะแล้วเศรษฐกิจมันก็ดีแล้วอาตมาก็เงินดีด้วยอาตมาก็เลยเลี้ยงฟรีได้ตอนนั้นแต่ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี พออาตมามาสร้างตำหนักนี้ปุ๊บเห็นไหมอาตมาเริ่มจัดทีมสร้างทีมแล้วตอนนี้ ทีมมีอยู่ประมาณสี่คนละนะคุณโอ๊ตมาอยู่สองเดือนสามเดือนแล้วคุณหนูนาก็มาช่วยอะไรนะช่วยปัดใบไม้คุณโอ๊ตมาช่วยปัดลานลานคุณพบคุณตองเริ่มมีทีมแล้วพอเริ่มมีทีมแล้วอาตมาก็สบายแล้วอาตมาตอนเช้าอาตมามีอะไรคนน้อยไม่ต้องอะไรแล้วมีคนปัดกวาดหมดเลยอาตมากระดิกหางก็พอละไอ้ตัวเล็กๆวิ่งไปวิ่งมาก็พอละก็ว่าเลขสี่เนี่ยถ้ามี organize มีจัดการมี organize มีอะไรปุ๊บคือว่ามีสร้างทีมมีกลุ่มมีทีมปุ๊บเนี่ยมันก็จะสบายละเนี่ยอาตมาก็เริ่มแล้วอาตมาก็ยังไม่เสร็จนะอาตมาว่าถ้ามันเสร็จปุ๊บเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยอาตมาไม่ต้องเดินทางอาตมาปักหลักอยู่ที่นี่พอละเดี๋ยวอาตมาตอนหลังเนี่ยอาตมาให้คนมาก็พอละอาตมาก็ขอเดินทางประมาณเนี้ยปีสองปีเดินทางมันเบื่อเบื่ออิ่มๆไปสร้างเสร็จแล้วอาตมาก็คิดว่าไม่ไปไหนแล้วอาตมาจะมา organize มาจัดการมาวางแผนตำหนักมารับผิดชอบหรือว่ามาให้คนมาหาที่นี่ดีกว่าตอนนี้เราวิ่งไปหาคนแต่เลขสี่เนี่ยถ้าเราระดับนั้นเราไม่ต้องมา organize อ๋อคุณพบตอกเส้นเก่งคุณพบมาสอนนะอาตมาประกาศใครอยากเรียนตอกเส้นบ้างโดยอาจารย์พบตอกเส้นพญานาคใต้พิภพสามชั้นอะไรก็ว่าไปมาเลยนะใครอยากมาเจออเมซอนหมอผีหรือว่าอะไรจิตวิญญาณมาเนี่ยอาตมาจัดคอร์สจัดคอร์สอาตมาก็นั่งเก็บตังค์อย่างเดียวพอละ เคาน์เตอร์พอละอาตมาไป organize พอละเงี้ยนะให้ในเลขสี่ตอนนี้อาตมากำลังอยู่ระหว่างไหนถ้าเราดูภาพแล้วมาอยู่ระหว่างไหนระหว่างเนี้ยระหว่างเลขสี่เนี่ยระหว่างทั้งระยะเลขสี่ถ้าเลขสี่สบายสังเกตไหมมูลนิธิเพื่อมูลนิธิสือเจี้ยเขาช่วยกันนะออกเงินหนึ่งบาทต่อคนสามสิบกว่าคนนะเริ่มต้นห้าสิบปีที่แล้วต่อคนวันละบาทวันละบาทตอนเนี้ยเขามีเงินเขามีสมาชิกประมาณห้าล้านกว่าคนกลายเป็นวันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีเงินประมาณห้าล้านบาทก็เยอะไปเยอะห้าสิบกว่าปีมาเนี่ยเขาสร้างสมาชิกไปแล้วเขาก็เลยสร้างนิกายเหมือนกับธรรมกายหรือว่าอะไรเนี่ยเนี่ยพรรคอะไรเนี่ยเขามีโรงพยาบาลมีโรงเรียนมีอะไรเป็นของตัวเองหมดเลยสมาชิกก็ห้าพันล้านนะครับอาตมาก็คิดอยู่เนี่ยตอนนี้อาตมากำลังมีเสียงกระซิบมาว่าอาจารย์เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปเลยวันละสิบเก้าบาทอาตมาชอบเลขสิบเก้านะหนึ่งบาทไม่พอแล้วยุคก่อนนี่ห้าสิบปีนี่หนึ่งบาทโอ้โหเงินยิ่งแพงเลยแต่ยุคนี้สิบเก้าบาทเนี่ยน้ำขวดเดียวยังไม่พอจะกินเลยไปซื้อขวดยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทเนี่ยสิบบาทเก้าบาทน่าจะได้อยู่ต่อไปอาตมาในใจอาตมาคิดอยู่ว่าเฮ้ยไม่เก็บแพงละเก็บแค่สิบเก้าบาทแต่เก็บตลอดชีวิตโหดไปไหม ถ้าฟังดูมันจะโหดเหมือนกันนะแต่มันไม่โหดนะที่จริงถ้าเราทำบุญวันละสิบเก้าบาทได้ถึงตลอดชีวิตได้นะถ้าเราอาตมามีสักร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนนะต่อไปอาตมาแก่อาตมาไม่ต้องไปนั่งยืนสอน ลิ้นห้อยแล้วอาตมาก็นั่งสบายอาตมาก็จะเหนื่อยสักสิบปีแล้วสอนสักสิบปีอาตมามีลูกศิษย์สัก อะไรนะ ร้อยคนพันคนอาตมาก็มีเงินเข้าบัญชีติ๊งตองติ๊งตองติ๊งตองอันนี้เลขสี่เนี่ยต้อง organize จัดการเรื่อง organize ใครถ้าไม่มีทีมไม่มีบ้านไม่มีอะไรเนี่ยก็ต้องพยายามทำชมรมทำกลุ่มทำอะไรของตัวเองนะสร้างกลุ่มสร้างทีมงานตัวเอง โอเค โอ้อันเนี้ยจะมายากที่สุดเลยจะมาเหนื่อยที่สุดเลยเรื่อง organize เรื่องอะไรเรียกคนเรียกรวมพลกำลังจะรวมรวมรวม อะไรนะกำลังจะรวมรวมแตกแล้วรวมรวมแตกแล้วมันก็จะว่าอะไรนะเดี๋ยวลมมาเดี๋ยวมากลงรวมกันแตกโคลงหมดแล้ว มันก็ไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนสักที อาตมายังน้อยใจเลยที่อาตมาไปสอนอินโดเนี่ยอินโดเนี่ยเขารวมกลุ่มกันสมมติว่ายิปมัน therapy ยงชุน therapy เนี่ยเพิ่งเกิดมาประมาณสัก ก่อนโควิดนิดหน่อย ไปสอนตอนนี้เขามีสาขายี่สิบกว่าสาขามีหมอเกือบประมาณร้อยกว่าคนแล้วเขาถ่ายทอดตัวเองหนีไปได้แล้วก็มีแล้วก็แต่ละคนเนี่ยที่เปิดร้านเปิดอะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้เอาเงินมาส่งให้สำนักใหญ่ด้วยโอ้โหอาตมาเห็นแล้วเขาทำได้สำเร็จมากเขา organize เขาจัดการอะไรนะ อะไรชื่อหัวหน้า ยิปมันนะมิสเตอร์ มิสเตอร์อะไรจำไม่ได้ละก็รอบนี้ไปก็ไปเปิดร้านที่นั่นก็เจอ โอเค เลขสี่มาดูหน้าที่การงาน เมื่อเช้าเห็นแว่วๆโปรตีว่าเลขสี่นี่เหมาะการงานเลยงานประจำงานประจำคือว่าใครตากผ้าไปบ้างเนี่ยฝนตกแล้วนะ ไปเก็บผ้าได้นะ งานประจำคืองานเช้าไปเย็นกลับ แปดโมงเข้างานว่า อะไรนะสี่โมงเลิกเลยเลขสี่เนี่ยเป็นงานประจำงานที่งานที่แบบว่าอะไรนะรับราชการหรือว่าเกี่ยวกับงานหน้าที่การเมืองก็ได้นะการเมืองหรือว่าเกี่ยวกับพวกที่อะไรนะ แล้วก็งานอะไรเกี่ยวกับนายหน้าที่ดินอสังหาริมทรัพย์เพราะเลขสี่เนี่ยมันจะไปกับพวกที่ดงที่ดินได้ด้วยมันมีสัมผัสสู่กับเกี่ยวกับที่ดินเจ้าที่เจ้าทางได้พวกนี้ งานงานประจำงานประจำงานรับราชการงาน นายหน้าที่ดินพวกนี้มันไม่ชอบเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกันเนี่ยอาตมาเลยว่าเนี่ยเห็นไหมต่อไปเนี่ยอาตมาจะทำงานอะไรอาตมาทำงานเกี่ยวกับ organize ก็พอละอาตมามีสถานที่แล้วอาตมาจัดครูนั่นครูนี่คนนั่นมาสอนอาตมาก็อะไรนะ วัดกึ่งหนึ่งกรรมการกึ่งหนึ่งอาตมาก็สบายสบายแล้ว เลขสี่ก็จัดทีม โอเคต่อไปการงานแล้วก็อะไรสุขภาพ เลขสี่นี่ให้ระวังเลยนะ ร่างกายหรือว่าอวัยวะภายในทุกส่วนเลย คนที่มีปัญหาเนี่ยส่วนมากจะมาจากภายในอวัยวะภายในไม่ว่าปอดตับลำไส้โรคลำไส้ระบบลำไส้ระบบอะไรพวกนี้ต้องระวังไว้เลขสี่มีปัญหาอาตมาก็มีปัญหาช่วงท้องเนี่ยระบบขับถ่ายระบบอะไรเนี่ยบางทีเครียดหรือว่าอะไรระบบขับถ่ายต้องดีท็อกต้องอะไรว่าเนี่ยจะมีระบบ ตั้งแต่อวัยวะภายในทุกส่วนเลย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือระวังมากๆเลขสี่เนี่ยถ้าใครมีเลขสี่ระวังเรื่องอะไร เรื่องเนื้องอกโรคมะเร็ง ผู้หญิงก็มะเร็งต่อมโรคมะเร็งมะเร็งต่อมลูกหมากผู้หญิงก็มีมะเร็งมดลูกมะเร็ง ไข่มะเร็งรังไข่หรือว่ามะเร็งเต้านมมะเร็งอะไรต่อมน้ำเหลืองหรือว่าปอดอะไรผู้ชายมะเร็งตับมะเร็งตระกูลเนื้องูเนื้องอกมะเร็งอะไรทั้งหลายมันจะออกอุทัยทำไม
หาอะไรไม่มาหา
เลขสี่เนี่ย อาตมาก็จะมาขอเล่าย้อนหลังนิดหน่อย
เพื่อนก็มาบ้านเป็นลมหายาหอมให้
อ่าใช่เลขสี่นี่อาตมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยที่มันดึงดูดอาตมาเข้ามาเรียนจนตั้งใจเรียนจริงๆจังๆเพราะเลขสี่
เพื่อนเขา ยายที่ไปหาไป
ทำไมถึงเพราะเลขสี่อ่าก่อนที่อาตมาจะออกมาสอนเนี่ยอาตมาเรียนรหัสชีวิตเสร็จแล้วปีสองศูนย์ศูนย์ห้าเพราะว่าศูนย์หกศูนย์เจ็ดอาตมาก็มาช่วยอาจารย์นะอาตมาเปิดคอร์สสอนเรื่องอะไรนะดีท็อกธรรมชาติบำบัดจัดคอร์สสิบวันบ้างเจ็ดวันบ้างท่านจะไปสอนสิงคโปร์มาเลเซียท่านก็บอกให้อาจารย์ให้อาตมาไปดูแลปรับโครงสร้างแต่แล้วพอดีอาตมาเรียนรหัสชีวิตเสร็จไปปุ๊บอาตมาก็จัดคนเก็บกระดาษสิบคนสองวันสามวันสามสิบคนก็จัดจัดเสร็จปุ๊บ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วไม่มีคนสองวันจัดหมดแล้ว อาตมาก็บอกเฮ้ยใครสนใจบ้างมีรหัสชีวิตอยากจะดูบ้าง อาจารย์ท่านก็สอนบนกระดานอาตมาก็แย่งลูกศิษย์อาจารย์นั่นไปนั่งอยู่กอไผ่นะนั่งดูตั้งแต่แปดโมงจนถึงสี่ทุ่ม อาจารย์ก็งงนะอาจารย์อาตมาชื่ออาจารย์ชยศ งงแล้วเฮ้ยถนอมมันพูดไม่เก่งมันไปนั่งคุยได้ทั้งวันไปแช่ตรงนั้นเดี๋ยวคนนั้นก็ไปเข้าส้วมหายแวบไปไปเข้าส้วมหายแวบไปนั่งอยู่ตรงจุกอยู่ตรงนั่นโต๊ะอาตมาไปรอไปจองคิวอะไรถอดรหัสชีวิต วันนั้นถอดรหัสชีวิตไปประมาณเกือบยี่สิบกว่าคนว่าอะไรคนประมาณสามสิบกว่ายี่สิบคนตั้งแต่เช้าเย็นๆเสร็จแล้วอาจารย์เห็นแล้วตอนเย็นอาจารย์เรียกมาเฮ้ยไปทำอะไรตรงนั้นอะ อาตมาอาตมาก็กลัวอาจารย์ด่าว่าเป็นเป็นหมอดูมาอะไรอาจารย์ก็ยังไม่รู้อาตมาถอดรหัสชีวิต แล้วก็บอกอ่ะไหนถอดให้ดูอาจารย์ก็ชอบถอดเหมือนกันอาจารย์ก็ขอให้เราดูพอดูอาจารย์บอกเฮ้ยอันนี้มันดีนี่เขาได้เนี่ยพรุ่งนี้ขึ้นกระดานเลยเนี่ยที่อาตมาบอกว่าเนี่ยคนยกมือว่าอาจารย์ไปท่องให้จำอาตมาอาจารย์ทีเราส่งขึ้นกระดานเลยเพราะอาจารย์พูดไปหลายวันแล้วเสียง <coughs> เสียงท่านเริ่มหายอาตมาก็เลยขึ้นกระดานสอนสอนปุ๊บอาตมามาเจอคนในคอร์สนะสามสิบคน สองสองสี่สามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสี่สี่เป็นสี่สองสี่หกนี่เลขสี่เพียบเลยโอ้สรุปแล้วพวกนั้นน่ะเข้าคอร์สเป็นพวกมะเร็งทั้งนั้นเลยมะเร็งเลย ผู้ชายก็ตับปอด ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กต่อมน้ำเหลือง พวกไอ้ตระกูลมะเร็งทั้งนั้นเนี่ยอาตมาเลยสลดใจ พวกนี้มันใช่ใช่รหัสมะเร็งหรือเปล่าเนี่ยอาตมายังไม่มั่นใจ กลับไปไต้หวันอาตมาไปยังเรียนไม่ค่อยจบนะรู้กลางๆไปถามอาจารย์อาจารย์ ตกใจนะเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นพวกมะเร็งหรือเปล่าเนี่ยสายเซลล์มะเร็งครูว่าใช่แล้วพวกนี้เลขสี่พวกนี้มันชอบเก็บกดอดกั้นอดทนอดอดอดภาษาจีนเรียกว่าไปเดินเฉินจริงไปเดินเฉินหลิวแปลว่าอะไรอดกั้นอดทนอดทนเลยคนที่ ไม่โมโหไม่ปล่อยไม่ออกมาเนี่ยเวลามันออกมาเหมือนกับแผ่นดินภูเขาไฟระเบิดเมื่อวานมีภูเขาไฟระเบิดหนึ่งลูกตุ้มออกมาเลยโอ้โหเก็บกดมาไว้ตั้งนานแล้วอาจารย์เนี่ยรับไม่ได้เลยอาจารย์เป่าลาเป้อาจารย์เป็นอย่างนี้อาจารย์ไม่อาจารย์ถนอมไม่ใช่คนใหม่แล้วอาจารย์ถนอมเป็นผีแล้วอาจารย์ถนอมใส่ตุ้มตั้มระเบิดออกมาตุ้มเลยถือว่านี่แหละอันเนี้ยมะเร็งเนี่ยจะกินเอาหัวเนี่ยคนที่เก็บกดเยอะๆเก็บกดมา ระวังเป็นเนื้อเป็นซีสต์เป็นอะไรต้องระวังนะเลยเข้าใจเลยโอ้ตอนนั้นมาจะมาเลยชอบรหัสชีวิตตั้งแต่ที่มาดูในคนป่วยเวลาเมื่อก่อนเวลามาดูรหัสชีวิตมาไม่ได้มาดูอย่างอื่นนะมาจะถอดวัดความเจ็บป่วยความป่วยเป็นอะไรมันตรงไปหมดเลยนะโดยเฉพาะอยู่กับพวกมะเร็งมาตั้งแต่ปีสองพันสองจนถึงประมาณสองศูนย์สองจนอาจารย์ไม่ได้จับคอร์สหลังๆมาท่านก็ป่วยเองเหมือนกันท่านก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งเหมือนกันบางครั้งมีภาษิตว่าหมอมะเร็งอะไรนะป่วยก็ป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกันหมอกระดูกอาตมาก็เริ่มปวดหลังปวดเอวแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นหมอโรคกระดูกอีกเหมือนกันนะมันจะมาเลยไม่อยากจะเป็นหมอกระดูกแล้วตอนนี้เพราะว่าปวดหลังปวดเอวยืนนานนั่งนี่นานเลย โอเคนะโรคภายในต้องระวังใครที่มีเลขสี่นี่ใครมีมะเร็งบ้างในนี้มีไหมมีเลขสี่มีมะเร็งตัดไปยังผ่าไปยังมีหรือเปล่ายังไม่มีใช่ไหมอ่า
ผมสามสามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่เรามีอะไรไหม
ยังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหมว่าตระกูลเรามีใครเป็นมะเร็งไหม
ยังยังไม่มีอาการ
มีอาการก็ไม่แสดง
ตระกูลเราใครมี